นี่คือยูตะครับ เป็นผู้ประเภทชอบลุย คิดเรื่องบ้าๆและมักจะทำสำเร็จอยู่เสมอ ริโกะเป็นคนน่ารักและขี้อาย แต่ถ้าเธออยู่กับเพื่อนๆแล้วก็ จะเป็นคนที่ร่าเริงและตรงไปตรงมาอยู่เสมอ เอ๊ะหรือเราคิดไปเองนะมั้ง
แต่ก็ไม่คิดจะปล่อยให้รอดไปเหมือนกัน
เฮ้ย ปล่อยฉันไป ฉันขอโทษ ส่วนตัวผมนั้นมีนามว่าเทซาเม่ เป็นจอมเวท แล้วก็นะ
ให้ตายสิเทค นายนี่มันขี้โม้ใช่ไหม จริงๆแล้วเจ้านี่มันชื่อว่าเทค แต่เพราะความโอตาคุติดเกม ทุกคนเลยเรียกกันว่าเทซ่า